โบรูโตะซีซั่นที่ 2 ในตอนที่ 81 บอกเลยว่าเดือดมากๆ โบรูโตะนั้นนะครับเปิดตัวมาได้อย่างโคตรเท่และมีการเปิดตัวนะครับโฮคาเงะคนใหม่นะครับของหมู่บ้านโคโนฮะบอกเลยแหละว่าเกินคาดสุดๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโบรูโตะนารูโตะทั้งหลายเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าการ์ตูนโบรูโตะนารูโตะแล้วนะ เพราะว่าในตอนนี้นะครับใช้ชื่อเต็มๆเลยว่าโบรูโตะภาค 2 Two Blue Vortex แต่ว่าเวลาตั้งคลิปอาจจะตั้งเป็นโบรูโตะนารูโตะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเผื่อบางคนที่ search คำว่านารูโตะจะได้เจอนะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หยวนๆกันได้ ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเป็น spoil นะครับของตอนใหม่ของโบรูโตะนะครับในตอนที่ 81 หลังจากที่มีการหยุดไป 2-3 เดือน แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ time skip นะครับที่พวกโบรูโตะซาราดะหรือใครก็แล้วแต่นั้นได้เติบโตแล้ว ก็จะเป็นเนื้อเรื่องไทม์ไลน์นะครับที่เดือดแน่นอนนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนหรือแม้กระทั่งผมเองก็เฝ้ารอนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะมานะครับซึ่งในเดือนนี้เดือนสิงหานะครับก็มาแล้ว ซึ่งผมนั้นก็เคยให้คำมั่นสัญญาไปแล้วครับว่าเดี๋ยวถ้าซีซั่นที่ 2 มาจะทำเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นอะไรที่มันเดือดแล้วก็ต้องเข้มข้นแน่นอน เพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นจะไม่หน่อมแนมแล้วนะครับและถ้าใครได้เห็นภาพตัวอย่างของโบรูโตะนะครับอันใหม่ที่ออกมาบอกเลยแหละครับว่าน้ำเดินแน่นอนนะครับถ้าใครเป็นผู้หญิงนะครับโบรูโตะเท่มากๆเลย วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ spoil ตอนใหม่นี้นะครับว่าจะดูเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสำหรับโบรูโตะนะครับในซีซั่นที่2นะครับแต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็ม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วย โดยเปิดตอนมาเราจะเห็นเป็นหน้าสีนะครับโดยเราจะได้เห็นนะครับทั้งโบรูโตะแล้วก็ซาราดะนะครับในเวอร์ชั่นโต ซึ่งต้องขอพูดหยาบเลยนะครับว่าโบรูโตะนั้นโคตรถึงโคตรพ่อแม่เท่มากๆเลยนะครับจากเด็กกระโปรงในวันนั้นนะครับกับกลายนะครับเป็นคนที่เท่ในวันนี้มากๆก็ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับคิดดูว่าเท่แค่ไหนนะครับมีผ้าคลุมเอาจริงนะถ้าเองไม่ได้บอกว่าเป็นลูกนะครับของนารูโตะนะครับนึกว่าเป็นลูกของซาสึเกะนะครับเหมือนนารูโตะกับซาสึเกะเป็นผัวเมียกันนะแล้วก็ได้ลูกมา feeling แบบนั้นเลยนะครับแต่แน่นอนมันไม่ใช่อยู่แล้วนะคือมันเท่มากๆเลยนะครับควรค่าแล้วล่ะนะครับกับการที่เขานั้นนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับของซาสึเกะนะครับรูปลักษณ์ได้และให้ผ่านเลยสำหรับโบรูโตะส่วนซาราดะนั้นนะครับอันนี้เนี่ย <laughs> ไม่อยากจะบูลลี่นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่พูดแล้วกันนะครับคือมันเท่นะแต่ว่าทรงเนี่ยแหมแม่น้องออนิวเลยนะครับคือทรงมาแบบนั้นเลยนะครับแต่สำหรับผมนะถ้าถามว่าทรงแบบนี้ชอบไหมจริงๆก็รู้สึกชอบมันแหวกไปดีแล้วก็ดูเลยแหละครับว่าซาราดะนั้นน่าจะมีความเฟี้ยวพอตัวนะครับเพราะถ้าใครได้ติดตามนะครับมังงะโบรูโตะก่อนหน้านี้ซาราดะเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้แหละครับว่าโบรูโตะนั้นนะครับไม่ได้เป็นคนฆ่านะครับในตัวของนารูโตะเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้ซาราดะถ้ามาในลุคนี้ลุคที่ออกแนวแบบว่าเป็นกบฏหน่อยๆนะครับผมว่าอันนี้แหละเข้ากับ character ในตอนนี้ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเจ๊แกไปพูดกับใครก็ไม่มีใครเชื่อนะครับว่าโบรูโตะนั้นบริสุทธิ์นะครับก็ลุคนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเลยในฐานะเด็กนะครับที่แก่นที่เฟี้ยวซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้เป็นเหตุการณ์ 4 ปี time skip เท่ากับว่าโบรูโตะในตอนนี้ก็จะอายุ 16 ปี สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับสำหรับตอนนี้นะครับคนในโคโนฮะทั้งหมดนะครับถูกเอดานั้นเปลี่ยนแปลงความคิดความทรงจำทั้งหมดเลยตามความต้องการนะครับของเจ้าคาวากิโดยทุกคนนั้นจะได้รับความทรงจำแหละครับว่าโบรูโตะนั้นได้ฆ่าพ่อของเขานะฮะอย่างนารูโตะโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้แน่นอนนะครับว่าเป็นการยัดเยียดนะครับว่าโบรูโตะนั้นเป็นคนฆ่านะครับนารูโตะนะครับก็คือเป็นแพะรับบาปดีๆนี่แหละส่วนคาวากินั้นนะครับได้กลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านแทนนะครับก็ถ้าให้ feeling เนี่ยก็ feel แบบว่าเป็นตัวแทนของนารูโตะแทนที่แบบนั้นเลยซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับโฮคาเงะรุ่นใหม่นะครับคือเดิมทีก่อนหน้านี้ก็เก็งๆไว้แหละครับว่าไม่น่ามีรุ่นใหม่หรือเปล่าเอาคาคาชินะครับกลับมาเป็นโฮคาเงะก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้รูปปั้นก่อนหน้านี้มันไม่มีรูปปั้นคนใหม่ใช่ไหมแต่ปรากฏว่านะครับมีการเปิดเผยแหละครับว่าโฮคาเงะรุ่นใหม่นั้นแทนที่ของนารูโตะนะครับก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับก็คือชิกามารุนั่นเองนะครับโดยชิกามารุนั้นได้เป็นโฮคาเงะรุ่นที่8ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับซาราดะนะครับที่อยู่ในห้องของชิกามารุด้วยนะครับก็คือห้องโฮคาเงะนั่นแหละโดยซาราดะก็พยายามพูดกับชิกามารุแหละครับว่าโบรูโตะนั้นไม่ผิดนะครับและเขานั้นนะครับไม่ได้เคารพนะครับชิกามารุนะครับเทียบเท่ากับโฮคาเงะรุ่นก่อนนะครับอย่างนารูโตะเลยนะครับก็แน่นอนเจ๊แกเป็นติ่งนารูโตะอยู่แล้วแต่ชิกามารุนั้นไม่เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่ซาราดะพูดนะครับเกี่ยวกับโบรูโตะนะครับว่าโบรูโตะนั้นเป็นคนบริสุทธิ์บอกให้ซาราดะนั้นเงียบไปซะนะครับอย่าพูดอะไรเพ้อเจ้อแบบนี้อีกและในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับ look นะครับของน้องฮิมาวารินะครับน้องของโบรูโตะนะครับที่โตขึ้นโดยฮิมาวาริในตอนนี้ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเธอนั้นจะกลายเป็นนินจานะครับก็จะเป็นนินจานะครับแล้วเราจะได้เห็นนะครับไว้ผมยาวนะครับสวยเลยล่ะสำหรับฮิมาวาริและภาพนั้นก็ถูกตัดไปนะครับเราจะได้เห็นนารูโตะแล้วก็ฮินาตะทั้งสองคนนะครับที่มิติไร้กาลเวลานะครับอันนี้ไม่ตายนะครับแต่เลี้ยงไม่โตนะครับเพราะในตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกสตาร์ฟอายุเอาไว้เท่านั้นนะครับก็คืออายุเนี่ยก็จะเหมือนนะครับเมื่อ4ปีก่อนเลยซึ่งแน่นอนนะครับถ้าพูดง่ายๆก็เป็นการตัดบท2คนนี้ไปนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะนะครับแล้วก็ฮินาตะเพราะว่านะครับจะเป็นภาคนะครับที่โบรูโตะนั้นจะโดดเด่นแน่นอนนะครับซึ่งใครไม่รู้นะนารูโตะไม่ตายนะเผื่อใครยังงงเอ้ยนารูโตะตายจริงหรือเปล่าไม่ตายนะซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับสภาพของหมู่บ้านโคโนฮะนะครับโดยมีชิกามารุนั้นนะครับก็คือเป็นคนคอยดูแลอยู่โดยคาวาซากิที่ใส่ร้ายโบรูโตะนั้นนะครับก็ยังมีชีวิตดีอยู่ดีนะครับและในตอนนี้นะครับก็ยังมีความคิดนะครับที่จัดการฆ่าในตัวของโบรูโตะนะครับเพราะว่าเขาในตอนนี้เนี่ยเป็นโอซึซึกินะครับที่ถูกโมโมชิกินั้นสิงร่างเอาไว้อยู่ซึ่งแน่นอนนะครับนอกจากคาวากินะครับที่จะฆ่าโบรูโตะแล้วก็ยังมีมิสกิอีกคนนึงที่จะคิดจะฆ่านะครับโบรูโตะด้วยเช่นกันเช่นเดียวกันกับคาวากิและในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าโค้ดนั้นได้สร้างกองทัพ10ร่างขึ้นมานะครับโดยเขานั้นได้บุกมาที่โคโนฮะนะครับพร้อมกับกองทัพมนุษย์ร่างแยกจิ๋วนะครับของ10หางเนี่ยเพื่อหวังทำลายโคโนฮะนะครับก็เป็นการเปิดเลยและกันว่ามีการต่อสู้นะ feeling แบบนั้นโดยโค้ดนั้นได้เจอกับซาราดะนะครับและเข้าโจมตีเธอนะครับพร้อมกับมนุษย์ร่างแยกจิ๋วของ10หางแต่ทันใดนั้นเองนะครับพระเอกมาแล้วจ้านะครับคือทางด้านโบรูโตะนั้นมานะครับแบบเท่ๆเลยนะครับเพื่อทำการปกป้องช่วยเหลือซาราดะมาแบบ feeling นะครับไอ้หนุ่มรัตติกาลเลยนะครับมาพร้อมกับผ้าคลุมของตนเองนะครับแล้วก็เหยียบไปที่หน้านะครับของโค้ชไปทีนึงแล้วก็เยาะเย้ยโค้ชนะครับแล้วก็บอกแหละครับว่าเฮ้ยอย่ารังแกผู้หญิงแบบนั้นสิซึ่ง look ของโบรูโตะแน่นอนที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับว่าเท่นะครับแล้วก็ใช้ดาบนะครับของซาสึเกะด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเฟี้ยวเลยล่ะ ซึ่งโบรูโตะในตอนนี้จะเห็นว่านะครับได้ยืนเผชิญหน้านะครับกับโค้ชเพื่อจะต่อสู้นะครับโดยมีซาราดะอยู่ด้านหลัง และโค้ชกับคาวากินั้นก็รับรู้ได้แหละครับว่าโบรูโตะนั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับอย่างจริงจังและก็เป็นการจบตอนไปนะครับโดยเราจะเห็นนะครับโบรูโตะนั้นนะครับที่กำลังจะต่อสู้นะครับกับโค้ชโค้ชก็เลยบอกเลยแหละครับว่าปรากฏตัวออกมาแล้วสินะไอ้เจ้าโบรูโตะแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะโบรูโตะในซีซั่นที่2นะครับในตอนที่ 81 เป็นไงกันบ้างครับคุ้มค่าและเดือดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับโดยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว้าวแล้วกันนะครับกับการปรากฏตัวขึ้นของโบรูโตะที่เท่เกินกว่าที่คิดเอาไว้เยอะอีกทั้งนะครับการแต่งตั้งนะครับโฮคาเงะคนใหม่นะครับอย่างชิกามารุก็ต้องดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็น่าสนใจเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องนะครับของโบรูโตะในซีซั่นที่2นั้นนะครับจะเดือดนะครับสมการรอคอยหรือเปล่านะครับและการกลับมาของนารูโตะนั้นจะรอนานหรือไม่นะครับซึ่งผมว่านะซีซั่นนี้ทั้งซีซั่นอาจจะไม่ได้เห็นนารูโตะเลยด้วยซ้ำนะครับอาจจะต้องแบบว่าเป็นภาคแบบพิเศษนะครับหรือเป็น movie หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้ในอนาคตนะครับกับการกลับมาของนารูโตะนะครับซึ่งเผลอๆกลับมาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นเลยก็แล้วกันนะครับเพราะปัจจุบันนี้นารูโตะนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างมากแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและการสำหรับการ์ตูนโบรูโตะซึ่งเอาจริงๆนะตั้งแต่อาจารย์ผู้แต่งคนที่แต่งนารูโตะเลยเนี่ยมาทำเองนะครับผมว่าเนื้อเรื่องดีกว่าเก่าขึ้นเยอะเลยนะครับก็หวังว่ามันจะดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องโบรูโตะขอให้ทุกคนนั้นเปิดใจในการอ่านในการรับชมและกันอย่างน้อยๆก็เป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่มีรากฐานมาจากการที่เราได้ดูนะครับตั้งแต่สมัยเด็กนะครับมาอย่างผมสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ละกันแล้วแต่คนชื่นชอบก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ